ครับผมสวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่ สิบ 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 สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มีของดีให้ชมแน่นอนครับ เดี๋ยว มาติดตามครับ ของดีครับผม บักพร้าวครับผม <laughs> เอ้หยอกครับหยอกหยอกหยอกครับผมนี่ครับบ่แม่นบักพร้าวนะครับ เป็นสนูว่าวครับผม ครับ สำหรับสนูว่าวตัวนี้นี่ผมจิมาประชันเสียงให้ฟังนะครับ ผมก็เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยครับ ระหว่างคันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรกับคันหนึ่งร้อย หกสิบเซนติเมตรครับผม ครับ เดี๋ยวสีมาทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ จะให้มึงระหว่างความแตกต่างระหว่างคันหนึ่งร้อย สามสิบเซนติเมตรครับ และก็คันหนึ่งร้อย หกสิบเซนติเมตรครับว่าทำนองเสียงสิแตกต่างกันจังไดนะครับเนาะโทษขอโทษขออภัยนะครับคันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยว มาชมครับผมจะดังจังไดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบขั้นแรกให้ฟังก่อนนะครับขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ จะประชันขั้น หนึ่งร้อย สามสิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยวมาฟังครับผม ครับ เอา เสียงกับประมาณนี้นะครับสำหรับคันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับผม ครับ นี่ครับ ผ่านไปขั้นแรกครับผม เดี๋ยวมาฟังต่อครับขั้นที่สองครับ ขั้นหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรครับ ครับผมหลังที่ทดสอบขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบขั้นหนึ่งร้อยสามสิบครับ เจอกันครับ เดี๋ยวมาฟังครับขั้นร้อยสามสิบเนาะครับเนาะ ครับทำนองเสียงก็จะดังเร็วตามขั้นนะครับตามใบตามขนาด มาครับ เริ่มครับผม ครับผม สำหรับทำนองเสียงก็ดัง ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ มา อธิบาย ประชันเสียงสนูให้ฟังนะครับระหว่างขั้นหนึ่งร้อยสามสิบ และก็ขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับว่า ระหว่างสนู สองขั้นนี่ มันมีความแตกต่าง กันจังไดเนาะครับเนาะ ก็คือความแตกต่างผมจะอธิบายฟังก็คือว่า ใบสั่นขั้นเล็กทำนองเสียงกะสิดังเสียง กลางหนักเร็วนะครับ สิเฮ็ดเสียงใหญ่ก็คือสิเฮ็ดยากครับผม พอจะเข้าใจนะครับเนาะถ้าขนาดความยาวขึ้นไป คือจังขั้นห้าร้อยเซนห้าร้อยห้าสิบเซนติเมตร อ่าเฮาก็สามารถแต่งเสียงกลางหนักช้าได้ครับแต่ผมตั้งไว้อยู่เสียงกลางนะครับเนาะ ครับนี่ให้หนึ่งลักษณะอ่า ทำนองเสียงนะครับ ของระหว่างสองขั้นครับผม โอเคครับ โอเคครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วครับถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจ ให้ผมในการเฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับและคลิปต่อๆไปครับผม เจอกันใหม่ครับ มื้อหน้าครับ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ใครอยากกินบักพร้าวก็มากินได้เด้อครับ เขาว่ากินบักพร้าวนี่ ทั้งอึดทั้งทนครับผม <laughs>